มาค่ะ วันนี้เรา นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อ
ตัวเองสะอาด
ตอนนี้ เก่งๆนะ ยืนเหมือนคนผมงานอยู่ มาค่ะ วันนี้เราจะออกกำลังกายกัน โดยที่เก่งบอกว่า ล้างรถคือวิธีการออกกำลังกายของเรานั่นเอง ตอนนี้ก็มีเจ๊แกงกับพ่อใหญ่เก่ง กำลังล้างรถอยู่ นะคะ ฮัลโหล ทำอะไรกันอยู่ ล้างรถเหรอคะ เอาให้เกลี้ยงๆนะคะ ให้ฉันทำอะไรช่วย <laughs> รีเพย์ไม่ทัน รอแม่ก่อน รอแม่ก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพ่อก็ต้องเปียกแหละ เล่นน้ำเลย จะได้เล่นน้ำไปเลย
พอแล้ว เนี่ยแมวเดี๋ยวเปียกไปเอาผ้ามาเช็ดรถป่ะ
อยากถูอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวพ่อฉีดน้ำก่อน
ก็ให้ลุงฉีดสิ ไม่ค่อยฉีดก็ได้เธอก็ไปเอาผ้ามาชุบน้ำเช็ด
รอ
<laughs> เธอก็ป่วยอยู่ ไอ้ ดูข้างหลังอะไรน่ะ
ปิดน้ำให้หน่อย
ยกมือนะคะ เราจะมาดูการล้างรถของคุณเก่งกัน
ปิดหรือยัง
แกง แกง นิดเดียว <laughs> ต้องยอมเสียสละชีพ ทำก่อน
อืม
ยืนคุมงานสิยืนเหมือนคนคุมงาน
โอ้ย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 ไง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  อะไรคะถูเองเหรออ่ะถู ไม่ต้องบิดเอาขึ้นไปถูเลย
ล้างรถกัน
ถูเร็วๆ ถูถูถูให้สะอาด
เอาเก่งๆนะ ด้วยกัน เหนื่อยไหมพี่แกเหนื่อยไหมให้ลงไหม ตุ้ง เหรอคะ มาทางนี้มาทางนี้
โอ้โหพิตตี้ล้างรถเหรอนะ
เต้นด้วยเต้นสะกดด้วย
เต้นด้วยเต้นด้วย อย่างละเตียน
โอ้โหเรื่องคุณจะตั้งเตาเลยนะคะ ยิน นกกำลังจะกลับบ้าน รถผักให้คุณยายเหรอผักเปียกผักเปียกไหม หนูเปียกไหม ผักได้กินน้ำหรือเปล่าผักได้กินน้ำไหม น้ำให้ผักกินด้วยที่นั่นพริกยายเยอะมาก ดกมากต้องการน้ำ ทำฟอนเองด้วยโอ้โห เก่งที่สุด โอ้โหไปไกลมากเลยโอ้โห
มันฝนเลย
เออมันฝนเลย เอาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ให้น้อง
พี่แก
Family
ยิงแกอะไรดิ
ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย